สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม PREWERTH นะครับผมวันนี้เราก็อยู่เกม Minecraft ใน Bedwars นะผมเป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ซึ่งช่วงนี้ผมเล่นแต่ Minecraft นะผมก็อาจจะมีคลิป Minecraft เยอะนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ตอนนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟเซ็กซินนั่นเองนะผมซึ่งเป็นเซิร์ฟของคนไทยซึ่งได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตอนนี้คือหาห้องที่จะเล่นไม่ได้นะผมก็ต้องดูก่อนนะผมว่ามีห้องไหนที่พอจะมีคนนะผมเพื่อที่เราจะเข้าไปเล่นกับเขานะตอนนี้คือไม่มีเลยเดี๋ยวผมขอกลับล็อบบี้แป๊บหนึ่งนะครับก็เออมันไม่มีคนจริงๆอ่ะเราก็ต้องกลับไปล็อบบี้นะผมอ่าเพื่อที่จะมาหาเซิร์ฟใหม่นะครับก็ทำไมคนช่วงนี้เขาออกไปที่ไหนก็ไม่รู้นะผมตอนนี้คือคนน้อยมากนะครับก็ผมจะเข้าไป ในห้องนี้แล้วกันคนน่าจะเยอะพอสมควรอีกห้องนึงมันเต็มนะครับก็นี่เลยเขามาเล่นกันแล้วนะผมโอเค โอเคเลยห้องนี้นะผมขาดอีกสิบคนนะผมก็จะครบแล้วนะครับก็โอเคเราก็จะไม่พลาดเหมือนเดิมนะเราจะไม่หล่นลงไปข้างล่างเหมือนเดิมนะผมคือผมไปเรียนรู้การต่อบล็อกมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีฝีมือขึ้นนิดหน่อยนะครับก็เออเรามาดูกันนะผมว่าผมจะพัฒนาขึ้นมากแค่ไหนนะครับผมโอเคตอนนี้คือเรารอห้องก่อนนะตอนนี้อีกครึ่งคนครับเอออีกอีกครึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะเอออีกครึ่งสิบหกอ่ะสิบแปดเออผมพูดอะไรวะเออช่างมันอีกแปดคนนะผมก็จะครบแล้วโอเครอรอแปดคนนะครับตอนนี้คือเอ่อถ้าไม่ครบแปดคนมันก็จะเริ่มเลยนะครับผมโอเคก็อีกสิบหกวิสิบห้าวินะผมก็จะเริ่มนะผมถ้ายังไม่ครบสิบหกก็อาจจะมีบางทีมที่ขาดหายไปนะผมคนนะครับก็ผมจะอยู่ให้มันสุ่มแล้วกันอ่าผมจะอยู่ให้มันสุ่มแล้วกันตอนนี้มาสิบคนแล้วผมอีกหกคนโอเคเกมเริ่มก่อนนะครับผมได้อยู่กับใครเนี่ยโอ้ผมได้อยู่คนเดียวเลยนี่เฮ้ยผมว่ามันยากลำบากไปเลยนะการอยู่คนเดียวเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมผมต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับโอเคครับมาครับแล้วก็ดาบมาครับผมเอ่อดาบเอาไว้อันนึงนะครับผมโอเคผมจะกันบ้านแบบลวกๆนะครับโอเคแล้วผมก็จะไปตรงกลางนะครับผมอย่างรวดเร็วเลยนะครับอ่าผมได้ทองมานะครับผมโอเคผมจะไปตรงกลางก่อนนะครับปึ๊บต่อไปครับคือแบบนี้ใครไปตรงกลางได้ก่อนคือเอ่อบอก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 ได้เลยว่าได้เปรียบนะครับโอเคโอ้ผมเห็นเพชรแล้วนะผม โอ้โห ไม่ทันครับผมโอเค ได้มาครับได้มาสองครับผม ได้มาสามครับ ได้ชุดเกราะชุดหนึ่งนะครับผม ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะผมที่ผมอยู่คนเดียวแล้วแบบ โชคดีอะไรขนาดนี้นะครับ โอเค มา เหมือนว่าเราจะไม่เอ่อ ถูกโจมตีเร็วๆนี้นะครับหวังว่าหวังว่าจะไม่ถูกโจมตีเร็วๆนี้นะ โอเค โอเคนะครับ อืม เกิดอาการโลกนิดนึงนะผม เพราะว่าไม่ได้อยู่คนเดียวนานแล้วนะครับ ก็ โอเคครับผม ดาบก็เราได้ดาบแบบคราฟจากอันนี้มาแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้คือเราสามารถบุกคนเดียวได้เลยนะครับ อ่า สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ นะผมก็คือการไปบุกบ้านเขานะครับ โดยที่ ผมจะพยายาม เอ้า โอ้โห มัวแต่พูด <laughs> มัวแต่พูดเข้ามาบุกบ้านแล้วยังไม่รู้ตัวนะผม โอ้โห จบเลย อุตส่าห์รอตั้งนาน อยู่คนเดียวเนาะ เออ มัน มันก็ เออ นี่นิดหน่อยนะผม ถ้าอยู่คนเดียวมันก็อันตรายนิดนึงนะผม ก็ควรระวังด้วย ไม่ใช่มัวแต่พูดเหมือนผมนะ ผมกำลังวาง วางแผนอยู่ไง มันก็เลยแบบ โอ้โห จบเลยนะครับ โอเค ไม่ ไม่เป็นไรนะผม หวังว่ารอบนี้เราจะอยู่คนเดียวอีกเหมือนเดิม ผมขออยู่สีเหลืองแล้วกัน อยากอยู่คนเดียวอะครับ พอดีแบบ เออ อยากแบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะ อยากโดนลุมอะเออ พอดีพี่อยากโดนลุมนะครับ ผมก็เลยมาอยู่คนเดียวดีกว่านะครับ โอเค ดูซิจะมีคนมาเข้ามาร่วม เอ่อ กับผมไหมถ้าผมอยู่สีแดงก็ได้ สีแดงเท่กว่านะ โอเค เหมือนจะมีผม เหมือนจะมีผมอยู่คนเดียวนะ โอเคนะครับ เกมจะเริ่มอีกไม่นานนะครับผม พอตอนนี้เข้ามาสิบคนแล้วนะ ต้องการอีกแค่หกคนนะผม เกมก็จะเริ่มในสิบวิทันทีเลยนะ ก็ เออ เมื่อ เมื่อ เมื่อกี้แบบ อืม มัวแต่กุ้มคิดนะผม แล้วก็แลกของอยู่เลยแบบเขามาบุกยังไม่รู้ตัวเลยนะ เออ คือถ้าผมกินยาสเตรงค์เมื่อกี้แล้วก็ไปไฟกับเขาน่าจะรอดนะครับ คือผมมัวแต่คิดอยู่ไง ก็โอเค รอบนี้ รอบนี้คนครบนะผม โอเค เราน่าจะได้ทีมของเราที่ต้องการนะครับ ก็ถ้ามีทีมมันก็ดีอย่างหนึ่งนะผม ทำงานเป็นทีมนะครับผม แล้วก็จะมีโอกาสชนะง่ายขึ้นไปอีกนะครับ โอเค มา สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค มาทีมเป็นไงบ้าง โอ้โห เยอะ ดูจากรูปทรงสถานการณ์แล้วเขาน่าจะมีคนเก่งๆอยู่นะ ซึ่งผมก็คราฟมาผิดอันอันอีกแล้วนะผม ซึ่ง ผมรู้ ผมรู้สึกเบื่อหน่ายมาก <laughs> ที่ผมทำอะไรที่มันผิดพลาดอีกแล้วอ่ะทุกคน คือ เออ ผมต้องการคราฟบล็อกนี้ โอเค เอาเพื่อน เอาเพื่อนหล่นไปทั้งคู่เลย โอ้โห จบละ <laughs> เพื่อนหล่นทั้งคู่เลยนะครับเมื่อกี้ โอเค ผมต่อไปแล้วกัน ปึ๊บ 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 ต่อไปนะผม ต้องมีทางให้ตัวเองกลับด้วยนะ โอเค ถ้าต่อไปแล้วตัวเองกลับไม่ได้นี่อย่าต่อนะครับ โอเค ได้เหล็กมานะผม แล้วก็โอเค มาเก็บของนะครับ เก็บของแล้วก็นี่เลยครับ อันสิ่งนี้มานะครับผม เออ คิดไม่ทันนะผม โอเค นี่ ครับ เอ่อ อุปกรณ์ต่างๆมาได้เลยนะครับ ก็เก็บเหล็กให้ครบสิบครับผม เหล็ก เหล็กครบสิบแล้วก็นี่ดาบนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ โอ้เขาเข้ามาบุกแล้วนะครับ เตียงผมแตกว่ะ แต่ผมไม่ยอมนะครับ โอเคผมฆ่าได้ เขาคงจะตกใจนะผมเฮ้ยทำไมผมตีแรงจังวะ โอเคผมก็ได้อยู่คนเดียวสมใจอยากนะครับ <laughs> โอเคผมจะไม่ยอมแพ้อีกแล้วนะครับก็ผมจะเก็บของแล้วก็ออกไปสู้ อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับโอเคมาใครจะมาไฟกับพี่ออกมาเลยเฮ้อเกือบตายดีนะผมดีนะผมไม่ตกตายเมื่อกี้ถ้าตกตายเมื่อกี้คือเฟลอีกแล้วนะโอ้โหทำไมมันชอบตกวะเนี่ยโอเคผมจะระมัดระวังในการใช้ชีวิตแล้วกันนะครับ โอเค หวังว่าบล็อกจะพอนะครับ โอ้ สเตนยังมีอยู่นะครับ โอเค เฮ้ย ผมโดนรอบรอบสังหารครับทุกคน เขาฆ่าผมไม่ได้หรอก แต่โอ้โหเหมือนมีคนเก่งเพียบเลยนะเนี่ย ซึ่งทีมผมก็ตายกันหมดแล้วเหลือแค่ผมคนเดียว นะครับผมไปต่อบล็อกอะไรให้เขาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโดนเปิดจบเลย <laughs> โอ้โหทำไมเป็นเป็นอย่างนี้วะทุกคน ทำไมวันนี้มันโชคร้ายขนาดนี้มาเราเข้ามานี่ดีกว่า นะครับเผื่อจะมีเพื่อนแบบทีมดีๆบ้าง นะครับคือตอนนี้เป็นแบบเหมือนเป็นแบบเออโชคชะตาอะไรทำไมมัน แพ้ตลอดเลยวะปกตินี่ผมต้องชนะนะอืม โอเครอบนี้ผมต้องชนะให้ได้ นะครับเพื่อเอ่อเกียรติยศหรือเพื่ออะไรก็ช่าง ผมไม่สนผมเพื่อความ ภูมิใจในตัวเอง <laughs> ที่ตัวเองชนะได้นะผมโอเคตอนนี้รอเพื่อนเข้ามาเอ่ออีกหกคนนะผมก็จะเริ่มเกมอีกแล้วทำไมมันช้าขนาดนี้เนี่ยโอเคตอนนี้ก็นับสิบวิแล้วนะผมดูซิผมจะได้อยู่ทีมไหนนะผมว่าผมจะได้อยู่ทีมสีไหน ก็เออ ผมน่าจะได้อยู่เออไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ก็จะแต่ก็น่าจะมีทีมใช่แล้วครับผมผมมีทีมแล้วตอนนี้ ผมต้องฟาร์มอิฐก่อนนะครับโอ้โหเหมือนทุกครั้งเลยทำไมผมเกลียดตอนนี้วะ ส่วนมากผมจะตกลงไปข้างล่างเออ ดูเพื่อนนี่ก็ เดินแบบโอ้โห moonwalk โอเคปึ๊บ โอเคผมคราฟดาบไป ส่วนหนึ่งแล้วกันเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ โอเค ต่อบล็อกมานะครับ เพื่อต้องไปเอา ทองนะครับผม ที่ จุดตรงกลางเลยก็ว่าได้ แบบนี้นะผมทองจะอยู่ ฝั่งตรงกลางนะผมแต่ เพชรเนี่ยจะอยู่ตรง เอ่อเหมือนแบบสลับกับทองนะผม โอเค โอเคนะครับ ผมต้องการกลับวะ เฮ้ยเพื่อน พาเรากลับหน่อยโอเคเรามาได้นะผม ถือว่ารอบนี้ไม่พลาดนะครับโอเค แต่ดูแต่ดูเพื่อนดิ โอ้โห แล้วผมจะไปยังไงวะนั่น โอ้โหเพื่อน โอเค ขอบคุณอ้าว โอ้จบเลย เฮ้ย มันเป็นอะไรวะเฮ้ยทำไม ตลอดเลยทุกคนเพื่อนทำให้ผมตายไม่งั้นผมก็ตายเองนะครับ เฮ้ยมันเป็นอะไร เฮ้ยผมเริ่มรู้สึกไม่ดีกับมันละ เออเป็นไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนเขาจะบุกนะครับ ไปเพื่อนไปเลยนายโหดสุดละ โอเค ก็ เราก็โอ้โหอาหาร โอ้โห ผมว่าแหละผมว่าวันนี้ไม่เหมาะกับการ เล่นของผมแล้วรอบนี้ เป็นอะไรที่ เออ ไม่ทน <laughs> คือมันเป็นอะไรครับเนี่ย โอ้โห คือผมผมรู้สึกเซ็งมากเลยนะ มันเป็นอะไรวะอ้าวโอ้เพื่อน โอ้จบละ โอ้ลบเกมทิ้งเลย